ลุเฉลิมเพิ่มพระชนมพรรษา พระยศยอยิ่งฟ้ามหาสมัย 73 พรรษามหาชัย ผองชาวไทยแซ่ซ้องก้องธานี ทะทรงงานไม่ว่างเว้นทางไทยเทศ ทุกคามเขตแว่นแคว้นแดนวิถี ทรงเปี่ยมด้วยพระบุญญาบารมี พระผู้มีเกียรติยศปรากฏไกล ขออำนาจเทพไท้พระไตรรัตน์ พรพิพัฒน์ดำรงอสงไขย สดุดีมั่นคงองค์ภูวนัย ผองชาวไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนิธิวดีประกอบกิจ คลังจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคลังจังหวัดสงขลา